สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถคันแรกไว้ใช้งานอยู่ หนูเล็กบอกเลยว่าจัดคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ Toyota Altis 1.8 Entry ปี 2020 ค่ะ คันนี้ให้ทั้งความประหยัดอึดถึกทนที่สำคัญอะไหล่หาง่ายซ่อมง่ายมากเลย เดี๋ยวพาชมในเรื่องของรายละเอียดตัวรถกันค่ะ ไฟด้านหน้าคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อยค่ะ โฉม All New นะคะ ตัดหมอกจัดมาให้แล้วค่ะพี่ๆค่ะล้อแม็กได้เป็นแม็กอัลลอยแม็กเดิมโรงงานสภาพสวยใหม่มากๆ ด้านข้างนะคะ มีตัวโลโก้ไฮบริดมาให้ด้วยค่ะ ไฟด้านท้ายได้เป็นไฟ LED นะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ที่ฝังมาให้ราบเรียบเลย 2 จุดค่ะ ภายในว้าวมากๆเลยพี่ๆ ได้เบาะเป็นสีดำไปหัวหมอนมีมาให้ 3 ตำแหน่งเบาะตึงเปี้ยไม่มีรอยฉีกขาดเลย ตัวเครื่องเสียงได้เครื่องเสียงเดิมจากโรงงานค่ะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกโฮเบรกไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction จัดมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมปุ่ม push start ค่ะสำหรับคันนี้เสนอขายเพียงราคา 479,000 บาทค่ะผ่อน rate 8,000 รายได้ขอแค่ 16,000 เช่าซื้อคนเดียวจบได้เลยค่ะ ใครอยากได้รถสวยประหยัดน้ำมันโครงสร้างเดิมโครงสร้างดี อย่าลืมกดติดตามทักแชทส่ง contact มาได้เลย